อืมเกิดอะไรขึ้นคะดีไซน์
สายไหมไม่สบาย
สายไหมไม่สบายเหรอคะ ไหนดูหน้าสิไม่สบายจริงหรือเปล่า หน้าเออไม่สบายจริงนะดูหน้าตาสิไม่สดชื่นเลยเนาะลูกเนาะ
ใช่ เดี๋ยวไปหาผ้าห่มก่อน
อันนี้เอามาปูให้น้องนอนเหรอคะเนี่ย ทำไมไม่เอาเป็นผืนใหญ่ไปเลยอะลูก ไหนดูซิสายไหมไม่สบายเป็นอะไรคะคนสวย สาวน้อยหน้าดำของแม่ไหนดูดิหันหน้ามา แม่ดูก่อนไหนน้องไม่สบาย หอยงอนงอนอะไรลูกกินยาแล้วเหรอเมื่อกี้แม่เอายาให้กินอะ ฮะดียัง ดียัง
น้ำตาเหลือง
<laughs> อ่ะน้องนอน โอ้โหอันนี้ผ้าห่มน้องเหรอลูก
ใช่ เป็นผ้าเช็ดตัวเก่า มันดำแล้ว
<laughs> ดำแล้วเป็นผ้าเช็ดตัวเก่าแต่ซักแล้วนะ ใช่ไหมไม่สบายอะคะ มีขี้ตาไหมเช็ดขี้ตาให้น้องเห็นไหมน้องนอนแล้วนะหนาว เพราะว่าช่วงนี้บ้านเราหนาวมากเลยเนาะ
ใช่
แล้วแบบว่าน้องน้องนอนกรงข้างนอกไงน้องอาจจะเป็นหวัดไม่สบาย
หันหัว
เดี๋ยวต้องหาอะไรมาปิดกรงให้มิดเลยนะงั้นอะ ไม่ให้ไม่ให้ลมเข้าเพราะว่าจะหนาว
หายใจไม่ออก
ไม่หรอกข้างล่างได้มี มีรูอยู่แต่แบบว่าเราแค่ปิดไม่ให้ลมเข้าไงเพราะว่าช่วงนี้มันหนาวไง เนี่ย สงสัยเป็นหวัดมาก โง่อะโง่อยู่ไหนดูผมเผ้ายุ่งเหยิงหมดเลยพี่ดีไซน์ทำไมผมน้องมันพันกันยุ่งเหยิงขนาดนั้นนะ อันนี้ตุ๊กตาเน่าของสายไหมนะทุกคนเนี่ย
แต่เหมือนจะเป็นตัวใหม่
เออตัวตัวโปรดของเขาอยู่ไหน
มันไปร้องอยู่ในห้องโง่อะ
อ้าว มันเข้าไปตอนไหนโง่อะ
มันเปิดประตูทั้งวันแล้วตอนหนูไปเอาผ้าให้สายไหม
อ้าวขาโง่ เดี๋ยวพี่ดีไซน์เช็ดขี้ตาให้น้องหน่อยนะหวีผมให้น้องด้วยดูจีผมน้องยุ่งหมดเลย
จุ๊บน้องก่อนไหม
ใส่งบเออใส่งบวะ <laughs> ดังงบไปไหนมาฮะ พี่ไม่สบายนี่เห็นไหมพี่สมัยไม่สบายนั่นไปแล้วลูกนั่น ไปแล้วหลังบ้านปล่อยมัน อ๋อพี่สายไหมไม่สบาย
น่าสงสาร
<laughs> กินยาแล้วเดี๋ยวก็หายแล้วไปเอาอันนี้มาเช็ดขี้ตาให้น้องลูกสำลีเปียกไป สมัยเช็ดขี้ตาก่อน แล้วเดี๋ยวก็หวีผมมาให้น้องหน่อยนะลูก ไปแล้วเดี๋ยวหนูก็ไปอาบน้ำแต่งตัว ออกไปหาข้าวกินกัน นี่นะทุกคนสายไหมไม่สบายนะเมื่อกี้แม่กุ้งเอายาให้กินแล้ว
ยาพาราเซตามอล
<laughs> น่าจะเป็นหวัดแหละเพราะว่าช่วงนี้บ้านเราอากาศหนาว หนาวแบบว่าหนาวกว่าเดิมอะเนาะจากตอนแรกก็หนาวแล้วนะช่วงนี้หนาวกว่าเดิมแล้วก็ลมแรงด้วย
ไหนขอตาหน่อย ไหนขอตา
สายไหมก็น่าจะเป็นหวัดนะไปเดี๋ยวดีไซน์ก็จะไปอาบน้ำแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ